ทองเลยน้องซันแน่นอนค่ะทุกคนเดี๋ยวทุกคนรอติดตามเลยนะคะกีฬาสี เดี๋ยว spoil กันเดี๋ยว spoil กันทีหลังเอางานนี้ก่อนเอางานนี้ก่อน
เขามีอะไรในตารางหัวเยอะมากบางทีผมตามไม่ทันอะบางทีผมไม่โพสต์อันนี้คือไม่ใช่ว่าคนที่บอกจะต้องทำตามไม่ใช่นะแต่มันเป็นสิ่งดีๆที่เรารู้สึกเอ้ยเราต้องทำสิเพราะแฟนคลับเขารอตรงนี้ทั้งแฟนคลับของซันด้วยที่อยู่เขาเอ้ยอย่างนี้ลูกซันโพสต์บ่อยนะตรงนี้บ่อยแล้วก็เป็นผลดีกับเราเนี่ย
สวัสดี
ใช่ครับ
จะอายุ60แล้วไม่เคยติดตามดูหมอลำเพิ่งมาติดตามแพรตอน9 เดือนเต็ม อ๋อโอเค เข้ามาตอนที่มีเนาะดราม่าหนักๆ9 เดือนเต็ม
ผมวันที่
ชีวิตคล้ายๆกัน
15งานอยู่ใกล้ๆบ้านผม
เป็น ที่เป็นแพรวชอบอะไรนะรักที่เป็นแพรวพราวหญิงแกขอบคุณนะคะอายุ60คุณแม่ขอเรียกคุณแม่นะคะเนี่ยขอบพระคุณมากๆเลยที่เข้ามาติดตามแล้วก็ให้กำลังใจแล้วก็มีพี่คนหนึ่งที่บอกว่าเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายอ่ะ
ไปกัน อ๋อเห็นอยู่ที่ส่งคลิปไปอ่ะ
ใช่แล้วแบบอันนี้ไม่รู้ว่าที่อยู่ในบ้านคู่ใช่ไหมที่ก็เห็นเหมือนกันเห็นพร้อมกันบอกว่าขอบคุณที่เป็นพลังบวกให้พี่ ซึ่งป่วยเป็นมะเร็ง ทำให้พี่รู้สึกว่าพี่มีความสุขถึงแม้ว่าพี่ไม่รู้ว่าพี่จะอยู่ได้ถึงวันไหนอ่ะ
อันนี้ก็ผมก็ขอเป็น
เฮ้ยเรารู้สึกแบบ
กำลังใจเหมือนกันนะครับแต่ได้เห็นส่งคลิปไปแต่ผมก็ตอนนั้นซ้อมอยู่ด้วยก็เลยไม่ได้เปิดฟังแต่เห็นเขามีน้ำตาก็รู้สึกว่า
อิ่มใจเนาะ
เนี่ยถึงบอกว่า ในวันที่เราท้อแท้ในวันที่เราจะเจออะไรถาโถมเข้ามาในชีวิตเราในรูปแบบไหนก็แล้วแต่ คนเหล่านี้ คนที่เขาทำไม่สบายคนทั้งที่เขาทุกข์เขาลำบากแต่ เขาเปิดดูเราอ่ะเขารู้สึกว่าเสียงเพลงที่เราร้องการกระทำที่เราทำไลฟ์สดทุกครั้งที่เราพูดมันเป็นสิ่งสำคัญสำหรับชีวิตเขานะในบางคนผมรู้สึกว่าทำไมเราต้องเอาความทุกข์มาถาโถมชีวิตเราด้วยเรานี่แหละจะเป็นเสาหลักความสุขที่ช่วยเหลือผลักดัน กำลังใจให้กับคนเหล่านี้ ตรงนี้มันจะเป็นสิ่งที่หล่อเลี้ยงให้เรารู้สึกว่าเรามีพลังคือมองว่าเขาเป็นผู้หญิงที่แกร่งที่เขามีลูกผมว่ามันเป็นสิ่งที่ เขาโตอยู่แล้วมันทำให้เขาโตขึ้นไปอีกโดยที่ไอดอลเขาคือผมว่ามองว่าก็คือแม่ของเขา ที่ทุกครั้งที่จะทำงานอะไรเหมือนเมื่อวานเขาจะพูดถึงแม่เขาเพราะว่าเขาเห็นแม่ซันน่ะพ่อซันผมไปทุกครั้งพ่อแม่ไปด้วยตลอดนี่พ่อแม่ก็มา ด้วยที่ว่าด้วยความเป็นห่วงของแม่ว่าจะโตแค่ไหนเขาก็เป็นห่วงเขาก็จะเล่านะถ้าแม่เขาอยู่นี่เราเข้าใจได้เลยบอกว่า เข้าใจแต่แกก็แบบสบายแล้วสบายแล้วสิ่งสำคัญอยู่กับปัจจุบันน่ะให้เรามีความแข็งแกร่งเป็นแม่ที่ดีเหมือนที่แม่เป็นแม่ที่ดีสำหรับเราเราเป็นแม่ที่ดีของลูกของเราอะไรก็แล้วแต่ที่มันถาโถมอะเราโฟกัสแค่ว่าเรามีลูกน้ององค์กรเราต้องดูแลมีลูกที่ต้องเติบโตและมีอนาคตในวันข้างหน้าในรูปแบบไหนเขาอยากเป็นอะไรมันก็คือเราวางทุกอย่างไปให้เขาแล้วโฟกัสในสิ่งที่เราทำอยู่ผมว่ามันก็ดีที่สุดแล้วอะ ผมมองแบบนั้นนะ
เขาบอกว่าแม่อายุ62ติดตามพี่แพรวๆตั้งแต่อายุ15จนถึงปัจจุบัน
เนี่ยว่า
เนี่ยเขาบอกเขาพิมพ์มา
ไม่รู้นะแบบเหมือนเมื่อวานเนี่ยเรามองเห็นพ่อกับแม่น้องซันมายืนดูใช่ไหม คือมันน้ำตาจะไหลอ่ะทุกคนมัน สิไห้อ่ะ ในวันหนึ่งเราก็อยากให้แม่เรามายืนดูเรานึกถึงตอนที่ว่าฉันจะไปไหนก็ตามแม่ฉันก็จะตามไปอย่างเงี้ยเราเห็นแม่ น้องยืนดูพ่อยืนดูอย่างเงี้ย เรานึกถึงตอนที่แบบเราเดินสาย ค่าตัวไม่กี่บาท ไม่ได้ค่าน้ำมันด้วยซ้ำแต่พ่อกับแม่ก็ขับรถพาไป
ใช่เป็นสังเป็น
เข้าใจไหม คือความที่แบบว่าพ่อกับแม่สนับสนุนน่ะ อยากเห็นฉันจับถือไมค์ร้องเพลงอย่างที่แบบเนี่ยอย่างที่พ่อกับแม่แบบซันเป็นอ่ะ แล้วแบบ ไปอ่ะไม่ได้อะไรแต่พ่อแม่นะขับรถพาไปอดหลับอดนอนแล้วกลับมาพ่อกับแม่ก็ทำงานต่อ
ใช่ จะบอกว่าในทุกวันนี้ผมก็เจอทั้งเรื่องทุกข์เรื่องอะไรแต่ผมบอกเลยว่าตัวผมก็ปล่อยตัวเองให้ชิลเพราะผมเป็นคนที่ทุกอย่างเราโตขึ้นเราต้องตัดสินใจด้วยตัวเองแต่ในบางอย่างก็ยังมีพ่อแม่ที่เราให้เกียรติความเป็นพ่อและแม่
เป็นตาม
ที่ดูแลเราซึ่งผมก็มองว่า ทุกๆครั้งคนเครียดของผมก็คือพ่อและแม่แต่ผมก็จะมีเกราะป้องกันคือตัวผมเองที่เป็นเมื่อก่อนพ่อแม่คือเป็นเหล็กที่ป้องกันเรารอบล้อมเราแต่ทุกวันนี้ ความที่เขามีอายุขึ้นอ่ะผมก็จะเปลี่ยนเป็นเหล็กอันนั้นมันเป็นตัวเราที่เป็นเหล็กล้อมเขาเอาไว้ เราจะไม่มีน้ำตาที่มีได้น้ำตาแต่ผมไม่มีบ่อยเพราะผมมองว่าเราจะเป็นเสาหลักครอบครัวที่เราต้องทำแทนเขาในวันที่เขายังอยู่เราก็ก็โอเคมีความสุขดูแลทุกคนให้มีรอยยิ้ม กินอิ่มนอนหลับได้ทุกๆวันนี้ก็คือเจ้าภาพงานจ้างหลายๆคนทำให้เรามีบ้านมีรถมีที่ดินเนี่ยก็แล้วแต่ก็คือ เป้าหมายเราที่เราทำงานอยู่ปัจจุบันสิ่งตรงนี้แหละที่ทุกคน หล่อเลี้ยงให้เราได้เติบโตได้จนเรายืนด้วยตัวเองได้ไปไหนแล้วมีความสุขได้ happy ได้วันหนึ่งอาจจะเกษียณตรงนี้ไปแต่อย่างน้อยเราก็ยังมีความที่เป็นศิลปินให้ทุกคนชื่นชมอยู่
ไว้รับงานคู่รัวๆเดี๋ยวหนูอัปเดตต่อนะ15รับเชิญพระเอกนะกับน้องเบนก็ไป และ16มีอีกนะคะ16ชัยภูมินะอันนี้บอกไปก่อนที่ confirm แล้ว15เพชรบูรณ์16ชัยภูมิ
ครับ
ตอนแรก17ขอนแก่นแต่ตอนนี้คืองานมันชนกันเขากำลังย้ายน่าจะไปอุดร เดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวอัปเดตอีกทีนึงแต่ที่ชัวร์ 100% เลยคือวันที่15
ครับ
ขอบคุณพี่หมวยให้มาลัยน้องเบน200นะคะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ
ผู้หลักผู้ใหญ่เขาให้ไหว้ให้สวยๆเดินไหว้หน้ากล้อง สวยๆไหว้แบบพี่อ่างเถิดเทิง
โอ้ขอบคุณครับ
บอก
<laughs>
นะครับก็
สองคนเนี้ยเขาแบบ เข้ากันดีนะ เหมือนแสดงบนเวทีนะอยากให้ทุกคนได้ดูอ่ะ มันมีทุกครบรสเนาะ
แล้ว
ฮา
ต้องรอดูตัวทุกวันนี้ไปไหนกับน้องเบนซ์เนี่ยสองคนเนี้ยไปไหนก็เจ้าชู้นู่นนู่นนี่ไปอะไรไปอย่างนั้นอีกผมบอกให้ว่า
เข้มข้นแบบ
ทุกคนจริงๆนะการที่ผมไปไหนทำอะไรผมก็ชีวิตมนุษย์ลูกผู้ชายอ่ะมันก็โอ้โหเราก็ทำงานทำอะไรมันก็มีไปแบบสังสรรค์ปกติเรื่องชีวิตของผู้ชายทุกคนมีหมดผมมองแบบนั้นนะผมมองว่าแต่แค่เราต้องรู้ระยะว่าอันนี้ถูกต้องอันนี้ไม่ถูกต้อง เราไปกับตรงนี้คุณจะต้องไปแบบนั้นแบบนี้มันไม่ใช่ครับ โฟกัสว่าบางทีผมทำงานทำความสุขให้ตรงนี้หลังบ้านมันก็มีชีวิตส่วนตัวในแต่ละคนในบุคคลของเขาเขามีทุกอะไรตรงนี้เป็นแรงบันดาลใจเล็กๆน้อยๆสำหรับเขาก็ว่าไปเอาง่ายๆเลยเราโฟกัสแค่
อืม
เฮ้ยหน้าเวทีเขาไม่น่าทำแบบนี้เลยมันคงไม่มีใครไปพิเรนไปทำอะไรทะโลโททิมหรอกครับมีแต่ความสุขก็โฟกัสแค่ความสุขตรงนั้น support เขาในตรงนั้นคิดแต่ในแง่ดีคนที่อันนี้ผมไม่ได้หมายถึงว่าทุกท่านที่ชมไลฟ์หมายถึงทุกอย่างที่เกิดขึ้นครับ
ใช่
ใช่ครับ
อย่าดูเพลินจนลืมซื้อบัตรนะคะ
นี่เดี๋ยวจะตบเข้าบัตรต่อ
<laughs> อย่าฟังเพลินจนลืมซื้อบัตรนะคะ
ดู
แล้วฟังไปแล้วพวกคุณก็ยิ้ม
ครับ อย่างนางเอกเมื่อวานนี้ไปซื้อรองเท้ามาครับนี่รองเท้าคู่ใจ อันนี้คู่ใหม่สีขาว ตอนแรกใส่สีดำนะครับ มาเลียนแบบ
ใคร เรียนแบบ
ไม่ได้ว่าอะไรผมไม่จดลิขสิทธิ์แล้ว
แต่ก่อนมีสีขาว
ไม่จดลิขสิทธิ์แล้วเดี๋ยวก็
แต่ก่อนมีสีขาวแล้วก็แบบ
ให้เซ็นฉบับใหม่นะ
ให้ใครไปใส่ป่ะตอนเฮ้ยคุณอาไปใส่ ให้คุณอาที่ลำลูกกาน่ะไปใส่แล้วทีเนี้ยแกก็
ตามเขาไป
แกใส่แล้วก็โอเคก็เลยคุณอาไปใช้เลย แล้วเรามาซื้อใหม่ไงสีดำแล้วก็เพิ่งซื้อสีขาวเพิ่ม ไม่ได้เรียนแบบค่ะสีขาวก็ซื้อได้ค่ะ
แต่ผมชอบรองผ้าใบสีขาวนะชอบเหมือนแบบ สีส้นสีดำมันต้องเป็นอีกอันหนึ่งนะเป็นอีกอันแล้วก็รองเท้าแตะไอ้นี่เลย นั่นไอ้นี่เลย
อะไร
ช้างดาวเลย
ช้างดาว
ใส่สบาย
ดาวเทียม นี่ก็ชอบใส่
สบายมากเดี๋ยวนี้แบบมีหลายอย่างนะอยู่บ้านใส่ชุดกีฬาเดินกลางทุ่งใช้ชีวิตเป็นก็คือคนธรรมดาทุกคน ผมชอบแต่เนี่ยที่เนี่ยผมชอบมากเลยนะเนี่ยบ้านผมมาเนี่ยนอน
บรรยากาศดี
น้องข้างหลังกันเนี่ยปูเสื่อนอนนะ จริงเนี่ยยายปูเสื่อนอนอ่ะ ผมปูเสื่อนอนเนี่ยข้างหลังเนี่ยเอาเสื่อ
เอาเสือมาด้วย
จริงนอนข้างหลัง
มา
จริงเหรอ
ผมนอนข้างหลังเลยในห้องไม่นอนกันปูเสื่อเนี่ยแล้วมีวัวมีอะไรอ่ะ
เนี่ยเดินไปดูได้เลยตอนนี้นอนอยู่ข้างหลัง
พาเขาเดินไปปะไป
ได้มีวัวมีเนี่ยเต็มเลยเนี่ย จริงน้องเนี่ยเดินไปได้
เดินไปเขานอนอยู่
เดินไปดีกว่าป่ะอยากให้ทุกคนได้เห็นบรรยากาศตรงนี้
ให้ไปดู
เดี๋ยวพอไปเดี๋ยวเขาก็หนีกัน
ไม่ก็ไม่ต้องไปใกล้ไงก็แพนกล้องไปให้ดูบรรยากาศเฉยๆใครจะถือ
อ่ะได้ไปดูได้ เดี๋ยวผมถือให้
โอเค
เดี๋ยวว่าพี่ใคร
ได้หมด
ผมได้อยู่แล้ว
ให้พี่เบนถือก็ได้อะ
เอาไว้นี่ก่อนก็ได้เดี๋ยวค่อยมา
เดี๋ยวนะเดี๋ยวขอเช็ดกล้องข้างหลัง อู้
อุ้ย
เกือบอุทานแล้วเนี่ยเมื่อกี้
ผมเคยนะอุทานอ่ะอุ้ยเราทำอะไรไปเถอะเราชีวิตมนุษย์
มา
ไปนำไปนำไปนำไปซันนำไป
อะไรนะ
แล้วแต่ว่ามันมีละอองน้ำที่มันแบบไอ้นี่เลยนะ
ใช้คำว่าซันนำไปไม่ที่บ้านผมโอ้โห เอาไป
ไม่พาไปดูพ่อแม่ด้วยไง
ห้องพักเขานะ
นี่ได้นี่เดี๋ยวนั่งกันหนูว่า
นั่งข้างหลัง
เนี่ย นี่ไงเห็นเจ้า ไม่ค่อยได้เดินมาตรงนี้นะ บ้านตัวเองจริงแต่ไม่ค่อยได้เดินมา คือไอ้ต้นไม้ที่
เขาลุก
เขาลุกเดี๋ยวเขาลุก
สองหน
เห็นแล้วเห็นละในนี้เห็นนี่
เห็นไหมตรงนี้มาเดินเล่นกัน ทุกคน ถ้ากล้องหน้ามันจะได้ยินชัด ก็พูดไปด้วย ตอนแรกว่าจะตั้งเวทีตรงนั้น แต่คนว่าฝุ่นมันตลบแล้วลมอะไรเงี้ย
เนี่ยมันเป็นบรรยากาศไม่มีวัวด้วยว่ะไม่เพราะว่าบ้านปู่ผมเป็นคนราชบุรีแล้วปู่เลี้ยงวัว แต่ปู่ขายวัวหมดแล้ว
เสียงดีจังเลย
จะทุกคน
เหล้าขาวไหม
จะ
แม่เลี้ยงเหล้าขาว
ให้ผมชงเลยเหรอถ้าให้ชงต้องให้ขี่หลังนะ <laughs> ให้นางเอกขี่หลังพระเอกพาเดินทัวร์ไหม <laughs> ตายเลยนะพระเอก <laughs> ไม่ต้องเล่นละครแล้วค่ะ ไปหมดแล้ว
ไม่เหมือนมาอย่างเงี้ยแล้วบ้านพ่อชอบขับรถมา แล้วแม่แฟนคลับก็แบบก็คุยออนไลน์ทำกับพ่อแล้วตอนนี้พ่อมาที่นี่ใช่ไหมพ่อจะชอบซื้อแบบพระอะไรเงี้ยไปฝากแฟนคลับเราเล่นลิเกอ่ะแล้วเนี่ยทุกคนจะไม่เชื่อว่าปูเสกจริง
ยากมาก
ยายเขาไม่เราเกิดมาก่อน นี่
อากาศดีไหมคะแม่ เดี๋ยวนะ
บ้านผมเรียนกล้อง พ่อห้องเลย ไม่ใช่ดารานะดารานะกล้องแค่นั่งเอง ดาราหลัง
ยายเลี้ยงวัว
เนี่ยมันเป็นวัวจริงทุกคนเป็นแบบ
อากาศดีมาก
นี่เราไม่เกรงใจนะถ้ารู้ว่าเป็นอย่างนี้นะเอาชุดนี้มาแล้วชุดบอลอะ รีดรองเท้าแตะผมเดิมแล้วนะผมชอบถ่ายรูปอย่างนี้นะไม่ชอบมาถ่ายแบบ อะไรนะ โอด
ลงไปสิแบบ
อุตส่าห์แต่งเป็นชุดวินเทจให้ลงไปถ่ายวัว
เอาลงไปเลยเดินไปไหม เดินไหมก็ดีนะได้ถ่ายรูปกับควาย
ไม่ลำพังอะเดินได้แต่เขาเดินได้ป่ะ
ได้
รองเท้าไง
ฉันโตที่นี่ค่ะฉันอยู่กับวัวกับควายค่ะ
ควายทางโน้นเนี่ยควายไปที่หน้า
ที่ฉันทำนะ นี่หนูทำเป็นทุกอย่างนะ เกี่ยวข้าวทำนาเป็นหมด ทำอะไรเป็น
เป็นหมด
กิน
แต่แค่ไม่กระทำ
เป็น
ปะ
ไม่ปกติแล้วกินข้าว ที่บ้าน
<laughs>
ได้ข้าวสวย